บักปอครับติดตามมาเลยครับ ติดตามได้เปล่า
ติดตามได้หมุนติ้วอยู่
นี่เอาบักปอเป็นดาวครับ
ไอดาวตก อะ
โอเคนะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับสู่รายการซีนเกมเซลถวย
เสียงเป็ด
โอเคครั้งนี้เนื่องจากคุณมากาคากี้ไม่ว่างใช่ไหมแล้วทำไมพวกเราระดับต้นกันวะเอาเข้าไปเฉย มากาคากี้ไปไหนวะบักปอ
ไปบ้านเพื่อน
ไอ้กี้นะไอ้กี้ไม่ว่างอยู่กับใครแทนนะอยู่กับคุณดาว
ดาวตก
คุณดาวตกเอ้ย chapter 1เราเข้าตรงนี้ได้อย่างเดียวเข้าไป
ดาวตกทะลวงฟ้า
คุณดาว <laughs> ตกทะลวงฟ้า
ทะโลตกน้ำแน่งานนี้
เดี๋ยวครั้งไหนคุณกี้ไม่ว่างก็มาอยู่กับบักปอนะ บักปอไอสปายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคุณเล่นตรงไหนวะ
บักปอคอระเบิด
เดี๋ยวนะ2 part part
ขึ้นอย่างเซียน
อ๋อข้างบน เล่นกับบักปอกันเลยมากี้ใครรุ่งกว่ากันวะเนี่ย เอ้ามึงเปลี่ยนเฉย
ผมเป็นลุงกู
ใครจะรุ่งกว่ากันนะเดี๋ยวก็รู้เข้าดิเข้าไม่ได้ ไปมีคนดูรอเราอยู่ไอ เออ
<laughs>
โอ้
เก็บสามอัน
ฝึกกับมากกี้ไม่ดีแล้วบักปอโอ้โห เฮ้ยกุ้ง
เอ้ยกุ้งฝอย เอ้ยมโนลามโนลา
เหยียบหัวกัน เหยียบหัวเอ้ย <laughs> โอ้ย
One way to lose friends.
ทำไร กี่อ้อย พงเล่นดีๆดิ ขึ้นไม่ได้ไงวะ
กด W
เออ โอ้โหมีสายฟ้าด้วยว่ะ โดดไปเอ้ย เอาแล้ว
เอา
เอาอะไรวะเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ย
เอาปลดล็อกไอชิมเมนเลย
อะไรเนี่ย
ไม่รู้ โอ้มี
อุ้ย
รู้สึกเป็นด่านลับใช่ปะ
อุ้ย น่าจะใช่
โอ้นี่โอ้โหเก็บเพชรครับ
มันแน่งานนี้
เดี๋ยวสงสัยตัวใครเป็นตัวใครโอ้สามเหลี่ยมดีกว่า แป๊บแป๊บครับเหลือ2เพชรครับ2เพชร โอ้แล้วมันไม่มีที่ยืนเลย
แล้วตุ่มเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้กู
Easter egg เหรอไม่น่าใช่เฮ้ยเกือบ
ครบแล้วกลับครบยังวะ อ๋อมันมาเก็บเพชรฟรีนี่เองเข้าใจแล้ว กูลงไม่ได
ครบแล้ว
้ กูลงไม่ได้ ปอก็ลงไม่ได้
เอ้ย
อ๋อได้แล้ว อ๋อมาเอาเพชรฟรีนี่เอง โอ้ไม่เป็นด่านเก็บเพชรชั้นเยี่ยมใช่ไหม
เอ้า จบเลย
เอ้าพอที่สรุปเราได้เพชรฟรีใช่ไหม โอ้โหเอบุ
A+2ด้วย
โอ้ my god เอ้าผ่านเลยเหรอ
<laughs> ผ่านแบบโง่
เฮ้ย เฮ้ยบอกตามตรงนะเราสองคนไม่ได้เกรียนใช่ไหมครับ
ไม่ได้เกียน
มันเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม แล้วกูผ่านเฉยได้ไง กูไม่ได้เกรียนนะบอกตามตรงเนี่ยแกลองดูในป้ายนี่ดิโอ้โหก็จะจบ
เกโกบาแล้ว
หรือมันเป็นทางลับวะ
ด่านเกียนอีกเปล่า
หรือมันบั๊ก
อ๋อเราสิ่ง
มันอ่ะ อุ้ยมันมีเบสแรงด้วยพวกแมวอ่ะเอ้ยพี่เชโป ปัน <laughs> พี่เชโปปาเบสแรง เฮ้ยแล้วมันไปทางไหนวะอ๋อนี่ไงเมฆ
ข้างบนเมฆ เมฆน้อย
เอ้ยเดี๋ยวมันมีปุ่มอะไรบ้างวะ กดตัว A เอ้ยฮอตเลยมึง ระวังสายฟ้า โอ้ ลอง ส่งตัวแทนไปครับ W ลากจะเอา
เอ้า
ลงไปแล้วโอเคพอทางเดิมทางนี้มันอันตรายเอาลงไม่ได้อ๋อนี่ไง
ลง
เฮ้ยไม่ได้ว่ะ ทางนี้ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
กวักน้ำกวัก
ลงต้องลงต้องให้เป๊ะอะเป๊ะเป๊ะเป๊ะไม่ได้ อ๋อต้องแกว่งกว่างเรือกว่างอะไรแกวกโอเคขึ้น ขึ้น
เออ
มาขึ้นมาเอ้าโอ้ก็จะผ่านตรงนั้นได้เอ้ยไปที่เอ้ย เอ้ยยอ
เออ
ได้สวยครับบักบอรอมันสปาวเอา มาเร็วมาเร็ว มาแล้ว
นี่
ลุ้นเหลือเกินเนี่ยไปนี่ค่อยๆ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 เหลือเกิน Up we go. ยังไงวะ อุ้ย โอ้ทำธรรมชาติครับอุ้ยระวังน้ำระวังน้ำ เฮ้ยตรงนี้มีแวบว่ะ
ข้างล่างมีวาร์ป
วาร์ปหรือแวบเฮ้ยแล้วมันจะไปไงวะ
ไม่รู้
อยากมี question mark อะแต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ระวัง ลื่นเนี่ยระวัง บันไดต้องกด W ให้ทันว่ะ เฮ้ยจะ
เฮ้ย
เอ้ยอีได้สวยครับ โอ้โห เฮ้ยทีละคนแล้วกันแกไปก่อน เอ้ย ลุ้นเหลือเกิน เฮ้ย
งงอ่ะ มา
ตอนนี้ exit ได้แล้วไปทีละคน เอ้ย
ว้าย
บอกมาเลยมาเร็วมาเร็ว เฮ้ยตรงนี้ระวังสปริงอาจจะเด้งกลับเด้งไปเด้งกลับ
งั้นลองไปก่อนเลย
เอาอันใกล้หรือเอาอันไกลเอานี่ดีกว่า เฮ้ย เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว เอา อีกอันนะ
เอา
เฮ้ย เอา
แป๊บนึงแล้วเมื่อกี้ข้างล่างมีอะไรข้างล่างข้างล่าง
อ๋อ เฮ้ยไหมพรม
ข้างล่างมีอะไร
อย่าสนไหมพรมดีกว่าเราไม่โลภใช่ไหม จะ exit เราไม่โลภ เย
เฮ้ย้แป๊บนึงเมื่อกี้มีอะไรอยู่ข้างบนให้ปีนอยู่ เอ้า
ครบไหมครับ ครบไหมอ้าวขาดหนึ่งอัน
ขาดของขาดไหมพรมกับ เพชร
โอ้ยนิดเดียวจะถึงด่านปากอะปากด้อยเลยก็ไม่รู้
แอค3สกรีน 3
จะไปไงวะ เอ้า
อ่ะ
เอาแล้วตู
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เอ้ยเดี๋ยว อ๋อเข้าใจแล้ว เรียบร้อยเรือเอาไงวะกระโดดเหยียบหัว เยี่ยมอ่ะ โอเค เฮ้ยมันจะเป็นต้องมีเรือป่ะ อ๋อ ทีละคนโอเคกลับมา
เอ้ยเมื่อกี้มันมีให้นี่อยู่นะเออให้ปีน
<laughs> อันนี้ปลอดภัยกว่า ทีละคนทีละคนเราสปาวก่อน
ปลอดภัย
ไปทางนั้นเหรอ ปีนได้ป่ะเหอะระวัง
เอ้ย
เชปอเดี๋ยวมีหนามด้วย เดี๋ยวตัว ไอ้ปอระวัง
อ้า
ไอ้ปอ
โอ้ยอ้า
ข้างหลังมึงอยู่วะเอ้าโหมีกระโดดด้วยเชปโปไม่ฉลาดเหรอ ฉลาดเหรอเชปโป เชปโปมึงอ๋อ
เอ้ย
ไปกูทำไม เอออ้าว เฮ้ยมึงจะเก่งไปแล้ว
โอ้ยเลียได้ด้วย
โอ้โห องไป องไป
เอ้ยเอ้ย
จะเอาไอ้บอลพักมาทำไม โอ้ยเกือบไปแล้ว อ้อ เยี่ยมโอ้จับมือ
ระวังระวังระวัง
มาตรงนี้ถ้าเกิดมันจะโดนหนาม
ถ้าเกิดโดน
ต้องโดดข้ามโดดข้าม
เรามา
โอเค แล้วก็นี่อู้ยสายฟ้า ทีละคนทีละคนเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เออปล่อย W
เฮ้ยต้องสู้แบบไอ้เชโปอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เออปล่อย W
น้องเชโป
โอเค
เออทางลัด
เอาได้เฉย ตรงนี้โอ้โหต้องรีบวิ่งว่ะ ต้องทีละคนมาเข้าไปก่อนแล้วกัน ย่า โอ้ยย่าตามธรรมชาติบอกปอ อย่าไปกดเลย เอ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เฮ้ยเรือ
อ่ะ ต้องมีคนดันเฮ้ยเฮ้ยระเบิดแล้ว
ไม่มี
เอาระเบิดหาย อ๋อเข้าใจแล้ว ทีมเวิร์กนี่ใช่ไหม
ทำไมมันช้า
แกกดด้วยดิแกกดด้วยมันจะคูณ2
กดอยู่เนี่ย
โอเค โอ้ยทีละคนแล้วกันเขาไปทางขวาแล้วกัน เฮ้ยเยอะเยอะฮะเฮ้ยเฮ้ย อี
โอ้โอ
บอกบอเอา อ๋อเหมือนเขาเมื่อกี้ทางขวาก็ได้ทางขวามันไกลกว่าทางซ้ายวางรีบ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 เฮ้ยขึ้นอ่ะอ๋อใหม่ผม แกจะด่าอยู่ว่าขึ้นทำไมวะ
ว้า
ตอนนี้เป็นหนึ่ง พิจารณา มันจะเด้งกลับปะวะถ้าโดดไม่ได้โดดแล้วเด้งวะ
เด้งแน่ เด้งโดนนี่ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ยเดี๋ยว ธรรมชาติบอกว่า เอ้ยได้สวยครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินอย่าวิ่ง เอาเชฟโปมา
งัวเฮ้ยเหี้ยโป
กูกลับก่อนบอกปอสู้เก่ง
อีกแล้วอ่ะ ไม่มีละไม่มีน้ำ
ยืนเชียร์ ยืนเชียร์
เฮ้ย เฉโป
เชฟโปโอ้ยอย่าปาระเบิดนะเว้ยต่อยอย่างเดียว เออเชฟโป เชฟโป
ประสบการณ์ตกปักกี้
เชฟโปติดบั๊ก
เฮ้ย
เอาเอ้ยเรามีสายฟ้าอยู่ตรงนั้นระวังไอ้บอกปอ
อ้า
Exit อยู่นี่ I will enter and then you may exit นี่โอ้โห
นี่ ไปอย่างเซียน
โอ้ตบมือให้ตัวเองด้วย
งัว
โอ้ย
กินเปีย
ครบไหมครับเอาเวลา
อ้าว
ไปทำอะไรหมดวะ มาปอไปช็อปกัน มาเร็ว <coughs> เอาเพชรมาเยอะเอาไปซื้อหน้าดิ
ได้เพลงไปเยอะซื้อหน้าไหนดี
เดี๋ยวนะ
เราหน้าดาวหน้าดาวอยู่ไหน
โอ้ขาดอีกแค่อันเดียวก็จะซื้ออาวุธได้แล้วอยากได้อาวุธเอ้ยนี่มันร้านอาวุธ
10เลยเหรอเออได้สองกัน
อ้าวหน้ากลมแทนเฮ้ย หน้าดาวไม่มีปอ
เฮ้ย
งั้นเขาจองสามเหลี่ยมแล้วกันสามเหลี่ยมของตู้ สามเหลี่ยมอยู่ไหนวะ
เอาหน้ากลมก็ได้
มา
นี่อันนึง
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยเอ้ยระบิด
เอ้ยโอ้โหแกได้คนตายน้อยอีสเตอร์มาของเขา ไอตัวอะไร <laughs> คุณแม่เอา <laughs> นี่หน้าแท้ขึ้นหน้าเหมือนหน้ากากในเพเด อะ คุณอีสเตอร์ คุณกระต่ายอีสเตอร์ บ๊ายบายครับ
วาย